สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนในคลิปนี้ เราจะมาต่อในเรื่องของประวัติความเป็นมา วิวัฒนาการของกล้องดิจิตอลกันนะคะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลย วิวัฒนาการของกล้องถ่ายภาพเริ่มจากมีผู้สังเกตเห็นภาพเหมือนในลักษณะกลับหัวบนผนังภายในห้องที่ทึบและอับแสง ภาพดังกล่าวเกิดจากแสงของภาพวิวภายนอกลอดผ่านรูเล็กๆที่ผนังห้องไปก่อเกิดภาพเหมือนบนผนังอีกด้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของห้อง ต่อมาได้มีการนำหลักการดังกล่าวมาประดิษฐ์เป็นกล้องออบสคิวรา คำว่า camera มีความหมายว่าห้อง ส่วน obscura มีความหมายว่า ความมืด ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด นาย โจวานนี บาติสตา เดล ได้เขียนบทความแนะนำให้ใช้กล้องออบสคิวราเป็นเครื่องมือในการวาดภาพ ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นายริชาร์ด ลิชแมดด็อกซ์ได้คิดค้นแผ่นรับภาพแบบแห้งโดยใช้สารเจลาตินซึ่งมีชื่อเรียกระบบนี้ว่า ระบบ Gelatin Dry Plate Silver Bromide แผ่นรับภาพชนิดนี้ทำให้ช่างถ่ายภาพไม่จำเป็นต้องชโลมด้วยน้ำยาเคมีเพื่อทำการล้างภาพทันทีหลังจากบันทึกภาพเสร็จเหมือนกรรมวิธีในระบบก่อน ในช่วงท้ายของทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ความเร็วในการบันทึกภาพเหลือเพียง หนึ่งในยี่สิบห้า วินาที ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นายจอร์จ อีสต์แมนได้ก่อตั้งบริษัท Eastman Dry Plates ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด บริษัท Eastman ได้ประดิษฐ์ฟิล์มแบบเป็นโคดักตัวกล้องมีลักษณะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมไม่มีการปรับระยะชัดและมีความเร็วในการรับแสงตายตัว ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นายออสวอลด์ บาร์แนกได้มีการประดิษฐ์ต้นแบบกล้องและผลิตออกจำหน่ายในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ใช้ชื่อกล้องว่า เลไคกล้องได้เป็นที่นิยมเพราะขนาดกระทัดรัดและฟิล์มที่ใช้ได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ เป็นผลให้ผู้ผลิตกล้องต่างก็ลงมาแข่งขันในตลาดนี้ ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด นายแฟรงค์ได้นำเสนอกล้องโรลไลเฟกซ์เป็นกล้องขนาดเหมาะกับการพกพาใช้ฟิล์มขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ประกอบด้วยเลนส์สองชุด ชุดหนึ่งใช้สำหรับบันทึกภาพ อีกชุดหนึ่งใช้กระจกสะท้อนให้เกิดภาพบนกระจกฝ้าสำหรับมองภาพเรียกว่า กล้องระบบสะท้อนภาพเลนส์คู่ ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า บริษัท Eastman Kodak ได้วางจำหน่ายฟิล์มสไลด์สีโคดาโครม ซึ่งให้สีสันที่สวยสดเป็นที่นิยมของช่างภาพมืออาชีพ เนื่องจากกระบวนการสร้างภาพที่ซับซ้อน ฟิล์มรุ่นนี้ขายในราคาที่รวมค่าล้าง และต้องส่งไปเข้าสู่กระบวนการล้างที่ศูนย์ของโคดักเท่านั้น ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด นายเอ็ดวินแลนด์ได้นำสิ่งประดิษฐ์ใหม่ออกสู่ตลาด เป็นกล้องถ่ายภาพแบบสร้างภาพทันทีหลังการบันทึกภาพ Instant Picture Camera ซึ่งมักเรียกกันว่า Land Camera รุ่นของกล้องที่ออกตลาดในตอนนั้นเรียกว่า Polaroid Model เก้าสิบห้า เนื่องจากราคากล้องยังค่อนข้างสูง ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ยานอพอลโลแปดได้ทำการบันทึกภาพของโลกจากดวงจันทร์เป็นครั้งแรก ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บริษัทผลิตกล้องคอนิเกประดิษฐ์กล้องถ่ายภาพแบบหาระยะชัดโดยอัตโนมัติ ในปีถัดมาบริษัทโซนี่ออกกล้องถ่ายภาพนิ่งแบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งใช้หลักการเดียวกับการบันทึกวิดีโอและใช้แผ่นเก็บข้อมูลขนาดเล็ก ซึ่งสามารถดูภาพและพิมพ์ภาพจากเครื่องอ่านที่สร้างเฉพาะงาน ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บริษัทโคดักได้นำกล้องโคดัก ดี ซี เอส หนึ่งร้อย ออกจำหน่ายโดยใช้ตัวกล้องแบบใช้ฟิล์มของยี่ห้ออื่นมาดัดแปลง ใช้กล้องของไนคอน โคดักได้ให้การนิยามในการเรียกเม็ดสีแต่ละเม็ดของภาพดิจิตอลว่า พิกาเซน ขนาดของไฟล์ภาพสำหรับกล้องรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เมกะพิกาเซน ในปีคศ หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า กล้อง Ricoh อาร์ ดี ซี หนึ่ง ได้ถูกวางจำหน่าย ถือเป็นกล้องแรกที่สามารถอัดคลิปวิดีโอได้ ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า กล้อง Ricoh อาร์ ดี ซี หนึ่ง ได้ถูกวางจำหน่าย ถือเป็นกล้องแรกที่สามารถอัดคลิปวิดีโอได้ ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นายฟิลิปคอนได้ประดิษฐ์ระบบบันทึกภาพสำหรับโทรศัพท์มือถือเป็นเครื่องแรก และในปีคศ สองพัน บริษัท J Phone ได้ออกโทรศัพท์มือถือรุ่น เจ เอส เอช ศูนย์สี่ ที่สามารถบันทึกภาพได้จำหน่ายในเชิงพาณิชย์เป็นครั้งแรก หลังจากนั้นบริษัทผลิตกล้องชั้นนำต่างก็ผลิตกล้องดิจิตอลที่มีคุณภาพสูงขึ้น มีหน่วยบันทึกภาพที่ให้คุณภาพและความละเอียดสูงขึ้น มีการใช้หน่วยบันทึกภาพแบบ ซี มอส มีการพัฒนาระบบการมองภาพขณะถ่ายโดยต้องใช้กระจกสะท้อนที่เรียกว่า mirrorless camera ราคากล้องก็ลดต่ำลง มีรุ่นต่างๆให้เลือกมากมาย ทำให้การถ่ายภาพเป็นที่แพร่หลายมากยิ่งขึ้น ในปัจจุบันกล้องถ่ายภาพในมือถือได้พัฒนาให้มีความสามารถมากขึ้น รายละเอียดภาพสูงขึ้น เป็นที่นิยมเนื่องจากเป็นอุปกรณ์มาพร้อมกับมือถือ มีขนาดกระทัดรัด ใช้ได้สะดวกทุกสถานการณ์ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับวิวัฒนาการของกล้องถ่ายภาพ หวังว่านักเรียนทุกคนพอจะเข้าใจเรื่องของหน่วยรับข้อมูลมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ